สวัสดีครับ จากร้าน T-shop Auto Car วันนี้เรามาอัปเกรดฝาท้ายเดิมให้เป็นระบบไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ Fortuner 2.4G ปี 2016 นะครับ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ รีโมทเดิมสามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ การใช้งานสะดวกสบายมากๆ สั่งปิดฝาท้ายที่รีโมทเดิมนะครับ เพียงแค่กดปุ่มฝาท้ายจะเปิดและปิดอัตโนมัตินะครับ สวิตช์ด้านท้ายสั่งเปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถสั่งปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ ฝาท้ายเป็นระบบกรดูดบนปิดนิ่มปิดเงียบนะครับ ปลอดภัยด้วยระบบ safety นะครับ มีคนยืนขวางฝาท้ายปิดมาโดนตัวเราก็จะหยุดทำงานทันที และดีดตัวขึ้นอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ฟังก์ชันสวิตช์ด้านหน้านะครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดฝาท้ายอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับ เราสามารถสั่งเปิดและปิดฝาท้ายจากด้านในรถได้เลยนะครับ สั่งปิดจากด้านหน้านะครับ งานติดตั้งของเราเป็นอุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับ สวยงาม อันนี้เป็นกรดูดแล้วก็สวิตช์ปิดด้านท้าย แล้วก็กระบอกโช้คฝั่งขวานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ สินค้าทุกชุดรับประกัน 1 ปีเต็มวันนี้ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ